ที้ดนิ ê u ผูโฟดาทัลนลเราหน้อยเกนลละเกวนฝ่ายเขานิ้วเย้าด้เฮเดียวี่อคิดกันมากอะคนอยู่นยองนีเหาะไปดอกคนระตก kasi kamasi tayo ito. Kung kanya mo ito naman, ito akat ang katangkat sa bagi, sa bagi, sa bagi. Kung yung pinangkalo, yung mga sukuyo ko na, yung muli. Kung ano yan, ang pinwag. Muli, si Paido, muli kasi. ออ้าว่สมีอ,อย่างลยมีแต่สมัครผมแล้ก็ต้ใช้เสื้อแล้วก็ไปด้วยเสียอละสีแ่แฮมแฮมเนี่ยเพราะว่าเป็น ผมมาไปยังสิมาละเป็นกอล์ฟาเป็นรมามาแบบไหนวะเอ่อหัวขยุงเลยเดี๋ยวพบกันจัดงานัปดาห์หน้าผมเด็กเก่าเนี่ยมู่ก็มารีบนำเซ่ สวัสดีสวัสดีส,ส,ดสิสนสมันมีอยู่สามอันสองพืนเอาเอามาเบิ่งสองพืนนะนะเอ้ยเออโอเคเออผมเรียบร้อยแล้วไม่สติทจยไปไม่นิทอันนี้สินคนนึง อ <Ừ S 3> ันนี้ปืนนึ่งกีฬาใส่ตัวใดเอาแบงก์ไม่เลยก็เอาที่เชื่อมูก้านกี่เหรียญทิปหมดนะไม่เลยโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีมีแต่เลือกสินแมนี่เาใส่สินตัวนี้เดี๋ยวเอาเสือก่อนนี่เสือเอายกตใส่เสื้เชนีกดูว่ามันจะเท้ากันหรือเป่าอลื่ไปใส้เสือใส่เสือก่อนเ้อมาล้วก็จะโอเคใส่เสือีกอแล้วสิมาใส่สิ อยู่นหมู่สามสเบกยนขึ้นกระดกปรว่าหนาร้ยสิองล์โอเคยใส่สินเบิ่งก่อนเด้อโอเคสบายแล้วมองสิบมวเล็ดตาบูากันตรนไหนแต่ก็ไม่เป็นเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนตัวสบายๆแต่ต้องง่ายวเข้าห้องก่อนโอเคเรียบร้อยนกสิอลต้องคิดได้นะจริงหูขึ้นจริงน้ำกลัวจะไปเสื้อใคร ชิมาลอวตัวนี้ตัวนี้ก็เหาะออาตัวนี้ก็ได้นะเป็นยงตัวนี้ก็ได้ว่าประหยัดพายดอกระเป๋างินบ่มีจะกีโอเคเรีบรอยแล้วงานตัวนี้กบ่อาออนลน์

โอเคโอเคตลอดเลยอย่างว่าที่ไปสายเถอะแ่งมากบ่มีพอได้มีเนี่ยมีกัพอแล้วต้องงามไรนั่นแหละแล้วก็นั่นอือต้อง

được rồi, bye, nhiêu chưa đâu xong, đó con này, Tiếp nhỏ, đi qua <cười> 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 May nhỉ? May nhỉ?

มันเยอกกดีมันเยอะโอเคเรียบร้อยแล้วยิขนมไดเลยจะไปแล้วบันจหน่อยกลับไปคุณก็ไปหาหน้าไมไปกินเป๊เดียวกับมานะคนตกมันีไปไปซ้ำไปแล้วคนตกบบงไปง Mau tak? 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 Mau ไน้สิ CP2 ทำไมแตกินปลาคือเขาบอกว่าชีวิดมื้อกูุดอะะเนี่ยแต่เมื่อซงปลาแล้วก็กินข้าวไปเปี่ยวแล้วก็เมือ่อเฮ้ยกอเอาสบายจะรักเธอก็ไม่มีสิ เดี๋ยวนะครับโอเคโอาชบอกมาสิไม่ได้ทุกคนทุกแคลบอกไยค่านแคล หาแบสบสเอ่เาก้วเาเยสอเอาแลโอเมว่าเาะเป็นเจ้าสาวได้สินั้นเอา่เอาพ่เว่าเฮว่านี่อันนี้มืนกเอาว่าเนจะสาวได้สิส่แพ ไปน่เีย,ยนะหมเป็นตัวสาวใครใสวะนี่ไปวัดไปว่าก็พอได้อยู่ได้โอเคพอได้แนละ้วไปวัดกัพอได้สองไปหนึ่งสองเดียวพอได้เราจะรอพอเรอยต่อไปละ

เห็นไฮเบิรงเด้อมันจะสิงหัวกันก็สวยได้งามได้แล้วก็ต้องนี่อันนี้สำหรับไปวัดเด้อบุพเพินไปดอกนี่ไป็นญาติมซาซาวเละโอเคคนงามใส่ยังก็งามยอมตัวเองนู่นนี่ qua ้าเถื่อแล้ว โอเคเรียบร้อยนี่ครัพุ่งนีเอื้อยพุ่งนีน้องพุ่งนีซื้อหั่นพุนี้ซื้อเสกเอาก็ต้องซอยดีกระนึงเด้อมุนีบ่ดีมุนี่ซีมาฮองเพลงให้ฟังเนาะฮองเพลงพิซาวิทเอ้าฮองเพลงให้ฟังเลยเพลงไงมุนีก้อนฮองเพลงเพลงเสงเอื้อยคอยก้อนไม่ยอมใส่ไม่ยอมใส่อะไเพลงไงอย่าเพลงหยั่งว่าเฮาเฮามันมีเพลงอยู่แล้วแต่ให้เป็นฮองก่อนเนาะเอ้าฮองไม่เหมาม เสียงก็เสีแฮบแฮมเน่ยเอาไอ้น้องก้อนทองเพลงแล้วก็เอื้อยเพลงเพลงพี่เนี่ยไม่เพลงยอนเสียงเพลงน้องเสียงผ่านนั่สเพลงเพลงน้อยแล้วแล้วจะเป็นเพลงย้องคอรดให้ผู้เอื้อยของก้อนเนี่ยเี๋ยวต้องไปแย่ยังงโอเคโอเคเดี๋ยวให้เป็นซ้อมเพลงก่อนเอาห้องไหนแหละห้องเจะห้องก่อนเจ้าห้องเนี่ พลงนมาเดี๋ยวหาสห้องก่อนห้องเพลงจอบอนอะ่ะโอเคโอเคโอเคห้องแต่เพลงเก่าแหละบันบาดาซองขึ้นแต่ว่าเขานั้นมีใจให้เจ้าของน้ำจอบน้ำสองทั้งเฟตทั้งไลทั้งไอจีคิดไปเองข้างเดียว เขายิ้มเขาสงใส่ตาวันวานบ่ดนบ่นานกะฮักเขาเก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันละนาเงืดหัวใจเป็นจังได้ละทีนี้เขาเปิดโตตำหนึ่งเจ้าของหัวใจสุดท้ายเจ้าของใม่นังห้องไท้น้ําตาอะไรบ่ปานป่า ได้เป็นคนแพ้ตังแต่บ่ทันบอกักได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วอาวสานยอนหัวใจแหลกลาอานปิดตำนานฮักเขาขรางเดียวยุ่ยซ,ซื้อกรดดันซื้อเบือเอาใจไปหามึงเจ็บเพียงแค่ปลายเลมเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใครใจมันบ่เฟี้ยว คำเจ้าของคำเดียวว่นจีบโอเคห้องในคืนช่างตบมือตบมือให้น่ยโอเคมากเซกิเพลงเวียดเจ้านาคีดายเหนยวนั้นโอเคโอเคให้เพฟันซ้อมก่อนออาสิห้องหมดเลอ้ยโอ้ยเป็นอะไรเป็นเอะนะเอาเจ้าเจ้าจะเป็นผู้นี้แล้ห้องจบรอล้ห้องเป็นห้องเป็นเพลงเดี๋ยวสีซ้อมเพลงใหม่เนาะเออสิห้องหมดสามคนเลยโอเค คนใดในอยากฟังเพลงเวียดของน้องเซงคอมเมนต์มาน้องฮัทมื้อนาสิห้องให้มันจบอร่ะไรกว่านี้เลยเด้อร์เอาห้องก่อนที่แม่ไทยลองเดดทได้ที่เบ้านมองเพื่อจะยืดคนในวงแล้วสั่งแม่เด้ตั้งียงแงียบแนะติ้งแอ่ดีเขียวจังนักมันก็ทิ้งเด้เรืั้นเศร้า

OK，OK，OK，拜拜拜拜拜拜，拜拜、okay,。